ไฮไลท์คร่าวๆของตัวตนตี๋ร้อยเดียว บอกว่าได้ก็ได้ บอกว่าให้ก็ให้ อันไหนช่วยได้ก็ช่วย นั่นคือรถที่เราส่งมอบให้คุณลูกค้าทุกคัน จะต้องเกินความรู้สึกความคาดหวังของคุณลูกค้าที่คาดว่าจะได้รับ แล้วเขาบอกว่าเจ้าของเนี่ยคุยง่ายชัดเจน วันนี้เราหาดอกเบี้ยที่ถูกสุดให้ลูกค้าตลอดทำยังไงก็ได้ลูกค้าผมจะต้องได้กำไร สวัสดีครับ วันนี้ สิ่งที่ท่านเห็นและคนที่อยู่ข้างหน้าท่านนี้ บางท่านอาจจะรู้จักแล้ว บางท่านอาจจะไม่รู้จักขอแนะนำตัวสักนิดนึง ผมนะครับรู้จักกันในนามแวดวงออนไลน์หรือธุรกิจนะครับเรียกกันว่าตี๋ร้อยเดียวนะครับแน่นอนตี๋ร้อยเดียวทำอะไรและคืออะไร เราทำธุรกิจขายรถยนต์มือสองเราขายให้กับลูกค้าทั่วประเทศไทย และแน่นอนเราวันนี้จะมาแนะนำตัวเรา แบบให้รู้จักและเข้าใจจริง ๆ ว่าเราทำอะไร ผมนะครับตี๋ร้อยเดียวนะครับเรามีธุรกิจขายรถยนต์มือสองขายให้กับลูกค้าทั่วประเทศไทย ลูกค้าทุกคนตอนนี้ซื้อรถกับเรามากมาย และที่สำคัญลูกค้าทุกคนซื้อได้ทุกอาชีพจริง ๆ ขอเพียงท่านไม่ติดเครดิต แต่ก่อนที่เราจะเล่ารายละเอียดเราเริ่มอย่างนี้ครับ วันนี้เราทำธุรกิจรถยนต์มือสองนะครับซึ่งเป็นที่ยอมรับและรู้จักทั่วประเทศ วันนี้ต้องยอมรับว่าความสำเร็จและคุณภาพรถของเราทำให้เป็นที่รู้จักมากมาย สิ่งที่เราทำแตกต่างและเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยตอนนี้ก็คือ เราทำธุรกิจรถยนต์มือสองที่มีการซื้อรถมือสองมีการคัดเลือกคุณภาพรถเข้ามาตั้งแต่ซื้อ โดยผ่านกระบวนการจัดซื้อ หลังจากจัดซื้อเสร็จ เราจะมี คิว ซี Check คิว ซี Check เพื่อประเมินรถที่ซื้อเข้ามา หลังจาก คิว ซี Check ประเมินรถซื้อเข้ามา จะมีการถูกนำไปแก้ไขนะครับ ซ่อมแซมนะครับ เปลี่ยนแปลงปรับสภาพบำรุงนะครับ และมาตรฐานที่เราทำรถทุกคันก็คือเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่ ถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันแอร์กรองอากาศแบตเตอรี่ และปัดน้ำฝน นี่คือมาตรฐานที่รถทุกคันเราทำให้ไปทำให้รถเราตอนนี้เป็นที่ยอมรับหลากหลายของลูกค้ามากมายในทุกอาชีพ ทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทย ลูกค้าตอนนี้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยให้ความเชื่อมั่นและมาสัมผัสกับรถของตี๋ร้อยเดียว เรามีนโยบายทางธุรกิจที่ชัดเจนว่า Beyond Beyond Expectation ก็คือว่าลูกค้าจะต้องได้สินค้าเกินความคาดหวัง นั่นคือรถที่เราส่งมอบให้คุณลูกค้าทุกคัน จะต้องเกินความรู้สึกความคาดหวังของคุณลูกค้าที่คาดว่าจะได้รับ เราจะต้องทำให้เหนือความคาดหวังที่ลูกค้าคาดหวังไว้ และนี่คือความใส่ใจตั้งแต่กระบวนการผลิต เราถึงมีโรงงานผลิตรถยนต์มือสองเป็นที่แรกของประเทศไทย โรงงานผลิตรถยนต์มือสองของเราตั้งอยู่ที่อยุธยา โรงงานนี้เป็นโรงงานที่ซื้อรถจากทั่วประเทศไทย และเอาเข้ามาผลิต มาปรับปรุงสภาพให้เป็นรถที่มีความสะอาดนะครับ ให้เป็นรถที่มีความสวยงาม ให้เป็นรถที่มีคุณภาพดี และมากกว่านั้นให้เป็นรถที่มีสภาพพร้อมใช้ และสุดท้ายให้เป็นรถที่มีคุณภาพเกินความคาดหวังของลูกค้า ที่โรงงานผลิตแห่งนี้ที่อยุธยาปัจจุบันผลิตรถเดือนหนึ่ง สี่ร้อย คันต่อเดือน ตอบสนองยอดขายของเราที่มากกว่าเดือนละ สามร้อย คันต่อเดือนได้ทัน และมากไปกว่านั้นรถทุกคันจะผ่านกระบวนการ Quality นะครับในการตรวจสอบกระบวนการคุณภาพทุกขั้นทุกตอนของรถทุกคัน และที่ขาดไม่ได้ถึงหน้าบ้านด้วยระบบโลจิสติกของเราเอง โดยที่มีรถสไลด์นะครับรถเทรลเลอร์ในการนำส่ง ซึ่งเป็นรถของเราเอง ฉะนั้นในการนำส่งท่านจะได้พบกับกับพนักงานบริษัท มีการสอบถามคุณภาพรถความพึงพอใจ นะครับมีการทำแบบประเมินและท่านสามารถจะสะท้อนทุกเรื่องราวได้เพราะบุคคลที่รับใช้ท่านทั้งหมดคือบุคคลภายใต้บริษัทตี๋ร้อยเดียวทั้งหมดไม่มีเอาซอร์สก็คือไม่มีการจ้างใครเข้ามาเป็นรับช่วงต่อเพื่อให้ท่านรู้สึกสบายใจว่ากระบวนการทุกขั้นที่ท่านสัมผัสท่านได้สัมผัสกับบุคคลที่เป็นบุคลากรขององค์กรตี๋ร้อยเดียวทุกคนฉะนั้นทุกความรู้สึกและทุกคำพูดที่ท่านพูดออกมา ท่านได้สะท้อนมาถึงองค์กรเราแน่นอนทำให้องค์กรเราปัจจุบันมีการพัฒนาและเป็นที่มั่นใจของลูกค้ามากมายทั่วประเทศวันนี้ วันนี้ถ้าท่านสนใจและท่านมั่นใจในคุณภาพรถหรืออยากมีรถมือสองนะครับหรือรถสวยสภาพดีราคาถูกเขามีวลีพูดกันในวงการตอนนี้ทั่วประเทศไทยเขาบอกว่ารถสวยคุณภาพดีต้องที่ตี๋ร้อยเดียวเขาว่าอย่างนั้น ท่านจริงหรือไม่ท่านต้องลองมาสัมผัสดูและที่สำคัญเขาบอกว่าเป็นรถสวยสภาพดีนะครับไม่น้อยเนี่ยที่ตีร้อยเดียวเนี่ยเขาบอกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับทุกคันเราคัดสรรมาให้จริงๆแล้วการรับประกันหลังการขายทำไมลูกค้าซื้อทั่วประเทศแล้วไม่กลัวเนื่องจากเรารับประกันให้ตลอดอายุเพราะว่าเรามีโรงงานผลิตของเราเองเราสามารถแก้ไขปัญหาดูแลให้ลูกค้าได้ตลอดไม่มีว่าคันนี้รับประกันสามเดือนหกเดือนเรายินดีดูแลและรับใช้ลูกค้าตลอดไปเพราะวันนี้การเป็นลูกค้ากันเราคิดเสมอว่าวันที่ลูกค้าอยากเปลี่ยนรถลูกค้าก็ยังมาเป็นลูกค้าเราต่อไปได้นี่คือเหตุผลที่เราดูแลลูกค้าตลอดไม่มีคำว่าสิ้นสุดการรับประกันกี่เดือนและนี่ทำให้ความเชื่อมั่นเกิดขึ้นทั่วประเทศไทยวันนี้ลูกค้ามากมายลูกค้าหลากหลายที่หลั่งไหลมาที่ตี๋ร้อยเดียวและนี่คือคำตอบจากภาพที่ท่านเห็นจากโซเชียลมากมายมีการส่งรถออกไปทุกพื้นที่ของทั่วประเทศไทยและมากไปกว่านั้นตี๋ร้อยเดียวคืออะไรคือรถทุกคันออกรถภายใต้เงื่อนไขร้อยเดียวจบพี่รับรถได้เลยและสิ่งที่ทุกคนอึ้งที่สุดแล้วได้กันจริงๆรถที่มีเครื่องเสียงติดมา หกหมื่น เจ็ดหมื่น รถที่มีเครื่องเสียงติดมา หกหมื่น เจ็ดหมื่น รถที่มีของแต่งแต่งห้องเครื่องมา แปดหมื่น ใส่เบาะมา เจ็ดหมื่น อะไรก็แล้วแต่เราไม่มีการบวกเงินจากลูกค้าไม่มีเก็บเงินจากลูกค้าที่สำคัญเราบอกแล้วรถทุกคันที่มีของแต่งมาออกรถร้อยเดียวหมดเพราะเราต้องการทำให้เป็นมาตรฐานชัดเจนว่าปัจจุบันรถแปดร้อยคันพี่จะจิ้มคันไหนก็ออกรถร้อยเดียวในรถแปดร้อยคันนี้จะมีของแต่งหรือจะมีมูลค่าของรถที่เจ้าของเดิมทำมาในมูลค่ากี่บาทกี่สตางค์เราให้คุณลูกค้าไปหมดเลยใครไวใครได้เลือกก่อนได้ก่อนนี่คือเหตุผลที่ทำให้เราขายดีแล้วลูกค้าเชื่อมั่นหนึ่งไม่มีการตอนของออกสองไม่มีตัดของออกไม่เอาของดีออกมาแล้วมาขายแยกย่อยไม่มีการนำไปแปลงเป็นขายเป็นอะไรไม่มีซื้อมาสภาพสวยแบบไหนมีของแบบไหนไม่แกะไม่ทำให้รถต้องเสียหรือด้อยคุณภาพเราให้ไปแบบนั้นเลยพูดมาขนาดนี้ถามคนอัดแป๊บหนึ่งเปิดไมค์หรือเปล่าครับไฟขึ้นอยู่นะครับโอเคครับ <laughs> เพราะพูดมานานมากพี่ถ้าเกิดไม่ได้เปิดนี่ผมรู้สึกจะเสียใจมากนะครับเพราะนี่คือเนื้อหาเน้นๆเลยวันนี้ที่ทำให้ลูกค้าเข้าใจว่าตี๋ร้อยเดียวคืออะไรตี๋ร้อยเดียวคือธุรกิจมือสองที่ไม่ใช่ผมเป็นเจ้าของแต่พนักงานทั้งองค์กรปัจจุบันเกือบสองร้อยท่านคือเจ้าของธุรกิจร่วมกันทำไมถึงบอกว่าทุกคนคือเจ้าของธุรกิจด้วยกันเพราะทุกคนมีมุมมองเดียวกันและมีทัศนคติเดียวกันคือ เรามีนโยบายที่ชัดเจนว่าการกระทำของพวกเราทุกอย่างจะต้องเกิดความพึงพอใจของลูกค้าที่ได้รับสินค้าเกินความคาดหวัง ฉะนั้นพวกเรามุ่งมั่นและทำงานกันเป็นระบบ มากกว่านั้นทุกความรู้สึกของลูกค้า เราให้ความใส่ใจและความสำคัญ วันนี้ผมเรียนอย่างนี้ครับ ทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ ถ้าวันนี้ท่านอยากมีรถใช้ทำไมถึงต้องมาตี๋ร้อยเดียว แล้วเขาบอกว่าเจ้าของเนี่ยคุยง่ายชัดเจน ผมเป็นคนตรงไปตรงมา ไม่กระร่อนปิ้นป้อนหรอก คือบอกว่าได้ก็ได้ บอกว่าให้ก็ให้ อันไหนช่วยได้ก็ช่วย ทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกค้าได้มีความสุขและได้มีรถใช้ ผมเป็นคนตรงไปตรงมา ผมเป็นคนชัดเจน ลูกค้าทุกคนสัมผัสตัวตนแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วมากไปกว่านั้น ผมเป็นคนที่จนและไม่มีสตางค์มาก่อนนะครับ ผมเรียนจบไม่สูงนะครับ เรียนจบไม่สูง เป็นคนที่เรียนจบนะครับ นะครับ เทียบเท่าแค่ม หก หรือปวช นะครับ เรียนมาแค่นี้จริงๆ และมากไปกว่านั้นเป็นคนจนมากๆ จนที่นะครับ แต่สมัยก่อนตอนชีวิตทำงานทานข้าวแกงยังต้องเชื่อไว้จ่ายเป็นรายอาทิตย์นะครับ จ่ายเป็นรายเดือน จ่ายค่าข้าวเขาเป็นรายเดือน เพราะไม่มีสตางค์ อยู่หอเดือนละพันกว่าบาท และเคยซื้อรถมือสองมาใช้ เคยผ่อนรถไม่หมด โดนไฟแนนซ์ยึด เคยผ่านชีวิตทุกเรื่องราวมาหมด วันนี้พอมาทำธุรกิจเอง ถึงมีความเข้าใจว่าเงินทุกบาททุกสตางค์มันมีความหมายสำหรับแต่ละครอบครัว ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมยึดเสมอ ผมจะไม่เอารถที่สภาพไม่ดีมาขาย ผมจะไม่เอารถสภาพที่ไม่เยอะแล้วมากอไม่หรือมาทำอะไรก็ช่างที่เป็นการหลอกลวง ผมจะมีความชัดเจนและซื่อสัตย์เคารพ เพราะผมก็เคยผ่านจุดนี้มาก่อน จุดแห่งความจน จุดแห่งความไม่มีกิน ฉะนั้นวันนี้ผมจะอยู่จุดไหนก็ช่าง ผมเข้าใจว่า เราจะอยู่ตรงจุดไหน เงินของแต่ละคนมีคุณค่าเสมอ ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราต้องไม่ดูถูกกัน นั่นคือ ความรู้สึกของทุกคนจะต้องไม่เหยียดหยามซึ่งกันและกัน นี่คือแนวคิดในการทำธุรกิจของผมคือ ขออนุญาตบอกตรงๆว่า จริงใจกับลูกค้า และที่สำคัญความรู้สึกของเราที่เราเคยเป็นคนไม่มีมาก่อน เรารู้ว่าเงินทองฝ่าจะหาได้แต่ละบาทนะครับ แล้ววันนี้เราจึงอยากขายรถที่ให้ลูกค้าเนี่ยไปผ่อนอย่างเดียว ไม่ใช่ขายรถที่ให้ลูกค้าผ่อนไปซ่อมไปซ่อมไปผ่อนไปผ่อนไปซ่อมไป และมากกว่านั้นนอกจากเราอยากขายรถและเราขายรถให้กับลูกค้าที่เอาไปผ่อนอย่างเดียวไม่พอ วันนี้เราหาดอกเบี้ยที่ถูกสุดให้ลูกค้าตลอด ลูกค้าบอกเสมอซื้อรถที่ตี๋จะได้ดอกเบี้ยที่ถูกเพราะอะไรครับ ผมจะเป็นนักต่อรองกับธนาคารเก่งมาก ต่อรองขอดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดเอามาไว้ให้กับลูกค้า ปัจจุบันเราได้ดอกเบี้ยถึง สองจุดเจ็ดเก้า ผมกล้าพูดว่าถูกกว่ารถนิวนะครับ บางยี่ห้อบางแบรนด์ด้วยซ้ำ สองจุดเจ็ดเก้า ครับ เจ็ด ปี นี่คือดอกเบี้ยที่เราให้กับลูกค้า ซึ่งถูกมาก ผ่อนไปดอกเบี้ยเสียไปแค่ หกเจ็ด หมื่นเองครับ นะครับ หกเจ็ด ปีดอกเบี้ยหมื่นกว่าบาทต่อปีเองนะ ถือว่าถูกมาก และนี่คือสิ่งที่ผมดิ้นรนและพยายามทำตลอด ทำยังไงก็ได้ ลูกค้าผมจะต้องได้กำไร ได้กำไรหนึ่งคือได้รถที่ดีมีคุณภาพ ได้กำไรที่สองคือได้ดอกเบี้ยที่ถูก และเสียดอกเบี้ยให้กับภาคสถาบันการเงินน้อยที่สุด ได้กำไรสามคือได้พึงพองพอใจ ได้คบหาได้รู้จักกัน และแนะนำคนอื่นมาซื้อรถผม วันนี้นี่คือไฮไลท์คร่าวๆของตัวตนตี๋ร้อยเดียว แล้วแนวทางและธุรกิจที่พวกเราทำมาตลอด วันนี้หลาย ๆ ท่านอยากจะรู้จักเรามาบ้างแล้ว แต่ยังไม่ได้อาจจะรู้จักถึงแก่นแท้เรา นี่คือแก่นแท้และหัวใจของเรา มากกว่านั้นผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่ผ่านชีวิตมาทุกเรื่องราว ผ่านมาทุกบริบท และเป็นนักต่อสู้มาทุกอย่าง เพราะฉะนั้นผมจะไม่ดูถูกนะดูแคลนน้ำใจ และไม่ดูถูกดูแคลนอาชีพใคร และไม่ดูถูกดูแคลนสตางค์ใคร ถ้าวันนี้คุณอยากให้ใครเห็นคุณค่า หรือวันนี้คุณอยากให้ใครให้ความสำคัญ คุณมองมาที่ผมแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ครอบครัวตี๋ร้อยเดียวทุกคนให้ความสำคัญและให้คุณค่ากับลูกค้าทุกคน ดุจผู้มีพระคุณ และที่สำคัญการดูแลของเราเป็นเลิศที่สุดนะครับ ความใส่ใจของเราและมากไปกว่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณไม่ประทับใจ คุณสามารถพูดคุยกับตี๋ร้อยเดียวได้โดยตรงใน Facebook เขาเลย ชัดเจน คุยและแก้ไขปัญหาให้ทุกได้ทุกปัญหา วันนี้นี่คือตัวตนของเรา และนี่คือสิ่งที่เราให้คุณท้ามาพิสูจน์ว่า ถ้าอยากมีรถใช้และอยากได้ความคุ้มค่า วันนี้คุณต้องมาหาตี๋ร้อยเดียวเขาพูดกันอย่างนั้น ลองมาพิสูจน์ดู ถ้าไม่จริงแนะนำเราที แต่ถ้าจริงนะครับให้เครดิตเราด้วย วันนี้ตี๋ขออนุญาตฝากไว้พิจารณาด้วยครับ เราตั้งใจที่จะพัฒนาและเดินหน้าธุรกิจรถยนต์มือสองให้ดีที่สุดและที่สำคัญ เราอยากจะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่อยู่ในหัวใจของผู้ใช้รถทุกๆคน สวัสดีครับ